สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายรัชมื้อนี้สิพาซุป ถั่วโพค่ะ โอ้ยเว้ามาเป็นตาแซ่บ หน่วยใหญ่ๆหมากใหญ่ๆนี่แหมค่ะ สุกแซ่บแซ่บแต่ค่ะยามสุก ถึงใหญ่ก็อ่อนเด้อค่ะ เลือกเอาหมากอ่อนมัน หมากอ่อนเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ ถ้ามันเฮ็ดบ่ได้ถ้ามันหยาบดึงบ่ขาดเขาเอิ้นว่าหมากแก่ อันนี้ใส่หมากอ่อนค่ะ อันค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ก็ขาดเห็นว่าน่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนำค่ะ สิใส่ถั่วพูหลายกว่าถั่วฝักยาว เขาเอิ้นว่าซุปถั่วพู ซุปใส่ปลาทูค่ะ ยายรัชใส่ปลาทูสองโต เพราะว่าปลาทูมันตัวน้อยเนาะ มันบ่นัว เฮ็ดแต่เฮ็ดเฮ็ดให้มันแซ่บแซ่บ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียมหอม หอมเปรย์ แล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่หอมเปรย์ยายรัชปลูกเองนะค่ะ ปลูกไว้จะใส่ป่นใส่แจ่วปลูกอ้อเจาะแต่ว่างามงาม แล้วก็ใส่ถั่วงานำค่ะ งาขาวยายรัชตำแล้ว ยามขั่วอย่าให้มันไหม้เด้อค่ะ มันสิเฮ็ดให้ขม วิธีขั่วเฮ็ดไฟอ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ ผู้ใดใจร้อนใจเร็วไหม้หมด ขั่วแล้วก็จั่งเอามาตำยายรัชบ่ทันได้ตำค่ะขั่ว เครื่องปรุงใส่ก็มีดีเด็ด น้ำปลา ปลาร้า พริกผงค่ะ วิธีเฮ็ดของยายรัช ยายรัชเฮ็ดเป็นประจำเนาะ ยายรัชใช้วิธีเฮ็ดมุนๆ เอามีดปาดมุนๆ แล้วก็ต้มใส่กันหมดซุอย่างเลยค่ะ ต้มใส่หม้อน้อย หม้อน้อยยายรัชนี่ล่ะค่ะ มาหลายปีแล้ว มันบ่สอดบ่มีถิ่ม ถ้าได้เฮ็ดใส่หม้อนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ยายรัชหั่นเสร็จแล้วค่ะ ยายรัชหายายรัชหั่นเสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ต้มให้มันเปื่อยๆ อย่าใส่น้ำหลายใส่น้ำแต่เครื่องหม้อ ปรุงไปเลยค่ะ ใส่ดีเด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้ามันจั่งนัว น้ำปลา ปลาทูใส่ไปนำเลยค่ะ ใส่ไฟแห้งนะคะต้มแล้วน้ำมันสิบกลงบกลงอย่าให้ไหม้หม้อนะคะ ต้มจนน้ำมันเปื่อย ยายรัชหาฝาหม้อค่ะ ฝาหม้อปิดเท่านี้ค่ะ เราก็จังเอามาสุบใส่ครก เอิ้นว่าสุบถั่วโพค่ะ ว่าหมาน้ำลายออก อยากกินข้าว